วันนี้เดี๋ยวให้ติดตามปฏิบัติการนะคะของกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 17 จัดกำลังพลร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาและผู้นำชุมชน ในการจะเข้าไปดับไฟป่าเนี่ยคุณผู้ชมคะ คือต้องนั่งเรือแบบนี้นะคะ ลงเรือแล้วเดี๋ยวต้องไปเดินเท้าอีก เข้าไปตามเส้นทางเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน มันถึงจะไปถึงจุดที่เกิดไฟป่า เจ้าหน้าที่เดินทางเข้าไปในพื้นที่ป่าหลังจากได้รับแจ้งจากศูนย์บัญชาการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 อำเภอแม่แตงว่าพบจุดไฟป่าในพื้นที่บ้านแม่โจ้ตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งหมดเนี้ยรวมการเดินทางกว่าจะไปถึงจุดที่ต้องดับไฟค่ะนานกว่า 2 ชั่วโมง และสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปปฏิบัติภารกิจนะคะช่วยกันควบคุมไม่ให้ไฟลุกลามขยายวงกว้างมากกว่านี้ กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 17 ยังคงจัดกำลังพลเฝ้าระวังไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติศรีลานนาปฏิบัติแบบนี้มากกว่า 2 เดือนแล้วค่ะ